เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะ วันนี้เฌอเบ็ทฟันนี่งอแงงี่เง่าแล้วนะคะ เพราะว่าทำไมออมเล็ต ออมเล็ตเพราะว่าอะไร
เมื่อไหร่อาหารจะมา
อย่ามันสกปรกอย่าทำแบบนั้น อย่าจับคนจับเยอะแยะเลย เมนูเนี่ยรู้ไหมมันสกปรก มาปล่อยพ่อเอ็มออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเคยกินยาโยอิไหม
ยัง
โอ้โหน่าจะนานมากเฌอเบ็ทน่าจะไม่เคยมา
ไม่เคย แต่ออมเล็ตเคยกินตอนสมัยหนึ่งเนาะ ออมเล็ตก็จำไม่ได้อ่ะ
เอาสีคืออะไรอ่ะ
นี่ไงที่เรากินเนี่ยยาโยอิอ่ะ เคยกินไหม
ไม่เคย
พ่อแม่เคยพามาไหม
ไม่เคย
จำไม่ได้หรือเปล่า
ทำไม่ได้
หนูไม่เคยมา
ทำไมเคยมาต้องหลายครั้งแล้ว
หนูไม่เคยมาหนูไม่เคยมาหรอกโม <laughs> ล้อเล่น <laughs> ตลกแล้ว
ฟันเฌอเบ็ท ฟันเฌอเบ็ท น่ากลัวมาก
ลบทิ้งด้วย
ไม่
ไม่ลบทิ้งเลย
ค่ะ
ไม่
พ่อเอ็มดูเฌอเบ็ทเอากระเป๋าตังค์ ทำดีๆ ทำดีๆ เอาออกมา ทำดีๆเดี๋ยวมันขาด น้ำมาแล้ว มันรัดคอออมเล็ตดูดิ ออมเล็ตดู
นิสัยไม่ดี
เหมือนใครเลย
เสียนั่นแหละเสียไม่ดี
เดี๋ยวรออาหารมานะคะ
ถ้าเราชื่อเด็กให้นะ
นี่ให้เฌอเบ็ท ทำน้ำให้พวกเราหน่อย
อันนี้น่ากินนะโอ๊คอันนี้น่ากิน
79 บาท ไปกิน KFC เดี๋ยวไปซื้อ KFC กินนะพ่อเอ็ม เข้าใจไหม
หนูเห็นเครื่องกระดาษพี่เมย์อยากกินมาก
แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ไหมคะ ว้ายว้ายอดมาไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา
ของหนูอยู่ข้างล่าง
ใช่เหรอ
ของหนูอยู่ข้างล่างมีกุ้งด้วย
อุ้ยนี่มาแล้ว
ของมาม่า
ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ของแม่อุ๊มาก่อน
ของลูกค้าท่านใดคะ
ของพี่ค่ะ เฮ้ยของแม่อุ๊ว้ายของชีวิตก็มาแล้ว โอ้ยดูจี อุ้ยของพ่อเอ็มก็มาแล้ว
อ๋อเลือด
ของพี่เมย์ยังไม่มาเฮ้ยของใคร
มาครบเลย
เอาน้ำลงมาเนี่ย
อุ้ยน่าจะหิวกันนะ
ของพี่เมย์เหรอ
ค่ะ
นี่ของพี่เมย์เหรอ
ของเฌอเบ็ทด้วย
น่ากิน ตัวใหญ่ มันอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งไงลูก
อ้าว
ดูเชอเบตแจ้ปากแล้วเมื่อกี้เชอเบตแจ้
ไอ้ของพี่เมย์ โอ้ยอยากกิน
แจ๊ะ
ปากเลย
อันเนี้ย
ปากแล้วแจ๊ะปากสายกิน
โอ้ย
ทำไมของหนูดูเผ็ดกว่าพี่เมย์
นี่
เอาไม่แรกไหมล่ะสีข้นๆกัน
แลกไหมล่ะ
เอาที่น้องสบายใจ
เอาที่น้องสบายใจ เออ
หนูดูเผ็ดมาก
ดอลลี่
ค่ะของพ่อค่ะ ค่อยๆค่ะลูกค่อยๆ โอเคค่ะ
เผ็ดมากเลย
พ่อเอ็มเขาชอบกินปลาดอลลี่นะคะ
ตะเกียบ ดาลี่น่ะ
สไปซี่บีที่นะคะ
ค่ะไว้ตรงนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เอาลูกขอกินอันนี้ไปเลย
ไม่ได้ไม่ให้กินไม่ให้กิน
ไม่เอาลูกหนูกินได้ไหม
แล้วมันกินผักด้วยได้ไหม ผักต้มยำญี่ปุ่นอร่อยนะ
กินได้สิ
แม่ว่ากินไม่ได้
แม่อุขอชิมของน้องเฌอเบ็ทได้ป่ะ
กินด้วยนะเข้าใจไหม เนี่ยผักเนี่ยหมายถึงผักเนี่ยในน้ำเนี่ยเอาอีกแล้วทำตัวน่าเบื่ออีกแล้วอ่ะไม่กินผักอีกแล้ว
เออเบื่ออีกแล้วอ่ะ
ขออะไรไม่เคยได้ก็อย่าหวังนะครับ
ทุกคนอร่อยมาก
ไม่ต้องหวังอะไรทั้งนั้น
เหมือนมาม่าต้มยำ ที่บ้านเราเลย
ใช่เลย
ออมเล็ตผมค่ะผมดูผมด้วยโฟกัสที่ตัวเองด้วยนะลูก
ก็ดีอยู่นะเหมือนมาม่าเลย
อร่อยมาก อันนี้อะไรคะ
สนใจรับแลกเซตหมูย่างกระทะร้อนเพิ่มอีกสักเซตไหมคะ
100 กว่าบาท
ตอนนี้ลดราคาเหลือ102 บาท
อันนี้น่ากินนะเอ็ม
ในตัวนี้คุณลูกค้าสามารถสั่งทานครบ299ในวันนี้จะได้รับแลกตัวนี้
อ๋อไม่บอกแต่
แต่ตัวนี้
เอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านได้ไหม
แรก เออ
เอากลับบ้านได้นะคะ
เอาปะ
ไม่รู้อ่ะถ้าไม่อิ่มเอามาเลยก็ได้เอามา
เอาเหรอ
เออไม่อิ่มหรอกมั้ง
เอาอีกหนึ่งก็ได้ค่ะเอาหนึ่งเพิ่ม
รับทานนี้เลยนะคะ
ค่ะ นี่ของแม่อูต้องกินอันนี้ฟูฟู
เสิร์ฟอีกหนึ่งที่เขาหน่อย
ระวังห่างนะ
ฟูฟู นี่ฟูฟู
โอ้
อร่อยไหมคะ
เลยไม่กล้าซดน้ำต้มยำเพราะว่าผักเยอะไม่รู้จบแล้ว
ดูซุปแล้ว
พ่อแม่
ทุกคนดูดิ
ก้มลงมาลูก
ทุกคนดู
อร่อยไหม ของน้องเฌอเบ็ทอร่อยมาก
อย่าเช็ดมั่วอย่าเช็ดกระโปรงออมเล็ต
มันไม่เผ็ดมากนะพ่อเอ็ม ออมเล็ตทำไมลูกไม่ก้มลงอ่ะลูกจะเงยหน้าทำไมอ่ะ ของพ่อเอ็ม
ขโมยทำไมรู้น่ะ
กินเลยค่ะ น้องเฌอเบ็ทแม่อุ๊มี นี้ด้วยนะ นี่อร่อยอยู่นะ มันเป็นอะไรนะพ่อเอ็ม
ไปคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปักกุ้งอยู่ข้างในใช่ไหม
ตำรวจ
เอามา เขาเลยต้องหัดกินผักบ้างลูก เนาะ จะได้ไม่ทุกข์ทรมานค่ะ คือเป็น คนผักเก่งมาก นี่ของแม่อุ่นนะ นี่เลย แล้วเบ็ดจะกินอิ่มไหมเนี่ย
อยู่แล้ว
ไม่ทนน้ำอ่ะ
ทำไมหนูไม่ซดน้ำอ่ะ
น้ำซุปอร่อยมากเลยนะพี่เมธ
เห็นไหมน้องยังบอกเลย มีคนมาขโมย อร่อยไหม แซ่บนะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เก่งจริงเลย วางช้อนดี แม่สอนให้วางช้อนยังไงคะ
ช่วยหน่อย
ที่วางช้อนเขามีให้อ่ะ
ที่วางช้อนมีนะคะ
หัวชอบ
บ๊ายบายค่ะ
คุณยายข้างๆ
บ๊ายบายค่ะทุกคน